เอา เอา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  สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมยพาเพลิน น้องเมยพาเพลินมาแล้ว น้องเมยพาเพลิน
สวย
สวัสดีค่ะ
สวย
อ่าสวยจังเลยน่ารักจังอาวานข้าวให้ไก่ก่อน อืม กุ๊ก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  กุ๊ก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 ไก่อยู่ไหน มากินข้าวเด้อเนาะกุ๊ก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 หวานมาทางนี้หน่อยน้องเมย
ดู ดู
อะไรนะบิ๊กต้อง อืมอืม อ่า เอ้า อ่าหวานหวานเลยค่ะทะเลาะกันแล้ว กินไม่ทันใจอืม อืม อืม อ่ะ ตอนนั้นไม่เข้ามา กลัวอะไร อืม หวานสิน้องเมย นั่งอะไรคะ อ๋อทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะ เอาหวานข้าวค่ะ ไก่จะได้กินจะได้อิ่มท้องไวๆ เอาหวานลีลาหน่อย ออกสเต็ปหน่อยค่ะ เนาะทำไม น้องเมยเพิ่งจะตื่นนอน น้องเมยเพิ่งจะตื่นนอนอารมณ์ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ตาช่วยหวาน หวานเร็วๆน้องเมย น้องเมยเบื่อแล้วไม่อยากเกลือไก่แล้วจะเล่นอะไรก็เล่นกับพี่ภูมิเรียกพี่ภูมิมาเล่นด้วย พี่ภูมิมาเล่นกับน้องเมยหน่อย ตาเกลือเองเอา น้องเมยเบื่อแล้วไม่อยากเกลือไก่แล้ว ต้องหาอะไรให้น้องเมยเล่นเอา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 ออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์หน่อย ยืดเส้นยืดสายหน่อย เอามีเพลงอะไรมาร้องให้ฟังไหมน้องเมย มีเพลงเพลงอะไรเพราะๆมาร้องให้ฟังไหม ร้องเพลงเต้นสนุกไปด้วย น้องเมยอยากขี่รถไหม อยากขี่รถแต่ตาไม่มีแรงลากนะ แต่ตาไม่มีแรงลากนะ หาอะไรมาเล่น เอาตุ๊กตามาเล่นไหม
ตามกระโดดใส่
ตุ๊กตามากระโดดใส่ ตุ๊กตามาเล่นด้วย ตุ๊กตาอยู่ไหน อะไรจะมาให้โยนมั่ง พี่ภูมิไม่ยอมมาเข้ากล้องเลยนะ ไม่อยากเป็นดาราบ่พี่ภูมิ ไม่อยากเป็นคนดังบ่ ไหนเอาตัวไหนมาให้ตาโยน มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเนาะ เลิฟ
ที่
แมวเหมียว
คิตตี้
คิตตี้โอ้คิตตี้อ๋ออ๋อคิตตี้ เอาเอา โยนตรงนี้ไหม เอา นะเตรียมตัวแล้วนะ คิตตี้จะกระโดดใส่น้องเมยแล้วนะ เอานะ น้องเมยจะโยนอะไรมา น้องเมยจะโยนหมีหมีผูกโบเหรอ อ่ะ น้องตาจะโยน คิตตี้ใส่นะ อ๋อ <laughs> ไก่แตกตื่นหมดเลย โดนหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี่
ชน
โดน อ๋อโยนใส่นะ โยนใส่กันนะให้มันให้มันโดนกันนะ คิตตี้กับหมีให้มันโดนกันนะเอาหนึ่งสองสามโอ้ไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเนาะ ไปโยนที่อื่นดีกว่ามั้ง โยนตรงไหน โยนตรงนี้นะ เอาไปแล้วนะไปแล้วนะ น้องคิตตี้จะไปแล้วโอ้ตุ่มโอ้น้องเมยรับได้ น้องเมยมีพี่หมีสองตัวช่วย อืม รับได้รับได้ อ๋อนะไปใหม่นะ คิตตี้จะกระโดดสูงแล้วนะ วิ่ง <laughs> เออรอดไปรอดไป รอดไปรอดไป เอา เอาละ คิตตี้จะไปใหม่แล้วนะ ไปแล้วนะ หนึ่งสองสามน้องเมยเตรียมตัวรับนะป๊บ <laughs> เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน มาทางนี้ค่ะเปลี่ยนมุมใหม่ น้องเมยไปทางนั้นนะ อืมน้องเมยไปอยู่ทางนั้นนะ อืม แต่กล้องก็ย้อนแสงนิดนึงเนาะ เตรียมตัวแล้วนะพี่คิตตี้จะไปแล้วนะ รับให้ดีนะ <laughs> ไม่มีตะกร้าเนาะมาให้น้องเมยรับ เหมือนเขาเล่น อะไรนะ โยนลูกวอลเล่นะเนาะ อ้าวไปใหม่แล้วนะไปใหม่แล้วนะ เตรียมตัวนะ เอาเอาเอาเดี๋ยวกระโดดใส่เลยนี่หันหลัง ทำอะไรนะเอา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  เอานะ โอ้ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรคะ เอา เอา เอางั้นเรารับนะรอรับนะรอรับนะ ไปแล้วนะน้องเมยครับ เกือบโดน เกือบโดนเกือบโดน น้องเมยหันหน้ามา เดี๋ยวจะกระโดดใส่หน้าน้องเมยนี่ ระวังให้ตัวให้ดีนะ ระวังนะระวังนะระวังนะกระโดดใส่หน้านะ โอ้ยหลบทันหลบทัน หลบทัน คอยดูเถอะคอยดูเถอะ คอยดูเถอะ จะหลบทันไปถึงไหน ไปแล้ว หลบทันหลบทัน ไปน้องเมย น้องเมยมีอะไรมาให้ดู มีของเล่นใหม่เหรอ อุ้ยอึ่งอ่าง อุ้ย เอ้ยอึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่างอืมอึ่งยาง
น่ากลัวไหม
อึ่งยาง น้องเมยไม่กลัวเหรอ อ่ะ แต่มันเป็นยางนะน้องเมยมันเหนียว ถ้าไปแตะตัวมันมันจะเบ่งยางออกมา
ว่ามันไปปล่อยหน่อย
อืม ไม่เอา อึ่งยาง อืม มาเล่นต่อมาเล่นต่อ ใกล้จะจบคลิปแล้ว ไปนะไปนะไปนะ โดดใส่หน้าน้องเมยแล้วนะ <laughs> หลบทัน หลบทันเหรอหลบทันเหรอ หลบทันเหรอคะ ไปใหม่แล้วนะคะ ไปใหม่แล้วนะ น้องเมยระวังตัว อ๋อระวังตัววิ่ง ระวังตัว